นิทานเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ อืม ที่ฟาร์มแห่งหนึ่ง อ่า ฟาร์มแห่งนี้เนี่ยมีสัตว์อยู่หลายตัว แต่ถ้าว่ามีเจ้าวัวตัวนึงเนี่ยหน้าตาดูมันอันเลอะหรือมันเศร้าสร้อยเอ่ย ดูมันเศร้าสร้อยนะ เพราะว่าอะไรเอ่ย มันเป็นวัวที่โตเต็มวัยแต่ว่ารูปร่างของมันเนี่ยตัวเล็กกว่าวัวทุกตัวในในฟาร์มเลย มันก็เลยมีความเสียใจเรื่องนี้ ว่าเนี่ย ทำไมเนี่ยเราถึงเป็นวัวตัวเล็กเนาะ เพื่อนๆเราเนี่ยตัวโตกันหมดเลย มันก็นึกเป็นปมในใจตลอดเลย เสียใจตื่นมาทีไรก็หน้าเศร้าตาเปื่อยๆอย่างนี้ตลอดเลยนะ แล้วมันก็ชอบเดินมาหาเจ้าสุนัข ที่อยู่ในฟาร์มนี่แหละ ชอบมาปรับทุกข์ เอ้ยนี่เจ้าสุนัข ข้าเนี่ย น้อยใจมากเลยเนี่ยทำไมข้าถึงตัวเล็กขนาดนี้เนี่ย เจ้าสุนัขก็ปลอบอีกครั้งหนึ่งนะ คือปลอบทุกวันแหละ มากี่ครั้งก็ปลอบ นี่เจ้าวัว เจ้าจะไปเสียใจทำไม วัวก็ ไม่ได้ต้องตัวโตเท่ากันทุกตัวสักหน่อยนี่ ดูอย่างข้าสิ ข้าเป็นสุนัขเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นสุนัขที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลก แต่ข้าก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลย เจ้าวัวก็บอกว่า ก็นั่นมันเรื่องของเจ้านี่ แต่ข้าเนี่ยเป็นวัวตัวเล็ก ข้าเสียใจมากเลย จากนั้นเจ้าวัวก็เดินเศร้าๆจากไป ที่ฟาร์มแห่งนี้เนี่ย ติดกับทะเลสาบ และอีกฟากหนึ่งของทะเลสาบ มีสัตว์อีกตัวหนึ่ง นั่นคือเจ้ากบตัวเขียว อืม กบตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยนะ แต่นิสัยไม่ค่อยดี นิสัยไม่เป็นยังไง เรามาดูกัน เจ้ากบตัวเขียวเนี่ยก็กระโดดไปหาเพื่อน เพื่อนมีอยู่สามตัวนะ คนละสีเลยนะ สีอะไรบ้างเอ่ยเด็กๆ ทางบ้านเนาะดูอยู่ สีน้ำตาล ชมพู สีเทาเนาะ โอ้โห เจ้ากบตัวเขียวกระโดดมาปุ๊บ แล้วมันก็บอกว่า เฮ้ยนี่พวกเจ้า ข้าเนี่ย เป็นกบที่ตัวใหญ่ที่สุด เป็นสัตว์ที่ตัวใหญ่ที่สุด ฉะนั้นเนี่ย ข้าจึงต้องเป็น ราชา ข้าต้องเป็นราชา เพราะว่าข้าตัวใหญ่สุด พวกเจ้าเนี่ยต้องเคารพข้า เจ้ากบตัวสีน้ำตาลก็บอกว่า นี่เจ้ากบตัวเขียว เจ้าเนี่ยจะเป็นราชาได้ยังไง ดูอย่างในป่าสิ สิงโตเนี่ยมันก็ไม่ได้ตัวใหญ่กว่าช้าง ฉะนั้นมันไม่เกี่ยวกับรูปร่างเลย เจ้ากบตัวเขียวก็ไม่ยอมนะ ไล่ ข้าไม่สนใจหรอก มันจะเป็นยังไง นั่นมันในป่า แต่ที่เนี่ยข้าตัวใหญ่ที่สุด ยังไงข้าก็ต้องคือราชา จากนั้นก็จากไป เพื่อนกบทั้งสามตัวก็ปรึกษากันว่า จะต้องหาหนทางในการสั่งสอนเจ้ากบเขียวให้ได้ ด้วยนิสัยที่ชอบโอ้อวดแบบเนี้ย ไม่ดีเลย วันหนึ่งเนี่ยเจ้ากบสามตัวนะกบน้ำตาลกบชมพูกบสีเทาเนาะ ว่ายน้ำเล่น ว่ายไปเรื่อยๆจนกระทั่งไปถึงอีกฝั่งหนึ่งของทะเลสาบ แล้วมันก็ขึ้นไปอยู่บนก้อนหิน ทันทีที่มันขึ้นอยู่บนก้อนหินเนี่ย มันก็ไปเห็นเจ้าวัว เจ้าวัวตัวเล็กที่สุดในฟาร์มนั่นแหละ เห็นวัวครั้งแรกเนี่ยกบถึงตาโตเลยโห ยังไงเอ่ย เพราะว่าตั้งแต่เกิดเป็นกบมาเนี่ยมันเคยเห็นสัตว์ตัวไหนเนี่ยตัวใหญ่ขนาดนี้เลย ตาแทบถลนเลยนะ กบสามตัวก็เลยได้ไอเดียในการสั่งสอน เจ้ากบเขียว จึงกระโดดไปหาเจ้าวัว นี่ท่านวัวท่านวัว เรามีเรื่องจะขอร้อง เนี่ยเรามีเพื่อนกบสีเขียวเนี่ยขี้โอ้อวดว่าตัวมันใหญ่มาก เนี่ยโอ้อวดว่าเนี่ยเป็นราชากบเนี่ยท่านช่วยเราหน่อยสิ วัวก็บอกว่า เราเป็นแค่วัวตัวเล็กเราช่วยเจ้าได้อย่างไร <laughs> พูดอย่างนี้เนาะ กบตัวน้ำตาลสีน้ำตาลก็บอกว่านี่ท่านวัว ท่านเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเนี่ยท่านยืนอยู่เฉยๆแล้วกันเนาะเดี๋ยวพวกเราเนี่ยจัดการเอง อ่า ตัดภาพไปที่วันต่อมาเนาะ กบสามตัวก็กระโดดไปหาเจ้ากบเขียว เจ้ากบชมพูก็เลยบอกว่า นี่เจ้ากบเขียว อีกฟากหนึ่งของทะเลสาบเนี่ย มันมีสัตว์ที่ตัวใหญ่กว่าเจ้าอีกนะ เมื่อสัตว์ตัวนั้นมันตัวใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยเราคิดว่านั่นแหละคือราชาที่แท้จริง กบเขียวก็บอกว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้เหรอว่ามีสัตว์ที่ตัวใหญ่กว่าเราเนี่ยไหนพาเราไปดูซิ